นะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่โครงการบ้านดุสิตนะคะ พัทยานะคะ ซอยวัดยานค่ะ Hello everyone, I'm Diana. I'm at บ้านดุสิตพัทยา right now. We will show you the new house, new development. ก็เป็นบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมกันนะคะช่วงนี้นะคะพัทยาของเรานะคะถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดในการเดินทางนะคะ แต่ว่าก็มีการซื้อขายมีงานทุกวันเลยนะคะ Even though in Pattaya right now, we have a restriction about the COVID-19, but we still selling the property every day. So I want to show you this house. This is the new development, two bedroom, two bathroom นะคะ เป็นบ้านใหม่นะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ โครงการบ้านดุสิตนะคะ มีหลายโปรเจกต์แล้วด้วยนะคะ มี6โครงการแล้วนะคะ This development, they already built like six village already นะคะอันนี้ทางเข้านะคะ จุดเด่นของทางเข้าตรงนี้นะคะที่จอดรถเนี่ยเพดานจะสูงมากเลย ถึงแม้จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าบ้านเนี่ยไม่ได้ดูอึดอัดนะคะ This is one floor house, even though it's just one floor, but you can have the feeling like it's not, it's you still feel comfortable with the space because it's very high ceiling นะคะเพดานสูงแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยสามารถต่อเติมเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ได้ You can make another room right here in the parking area. You can make extra bedroom นะคะพอเข้ามาทางด้านซ้ายก็จะเป็นสวน and you can have your small garden area on the left hand side. แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะตอนนี้ขายในราคาพิเศษมากๆนะคะ เป็นช่วงราคาโควิดนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราเห็นในบ้านเนี่ยนะคะคุณลูกค้าก็สามารถได้ทั้งหมดเลยนะคะ Also, when you decide to buy this house, you can get everything in the house is included, even though like all the props, you will get it. แล้วก็ทางโครงการนะคะจะซ่อมแซมนะคะต่างๆนะคะ ก่อนส่งมอบบ้านให้เราด้วยนะคะ Also, all the defect, the developer will fix everything for you before we give you the house นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ This is the pool area.
โซนตรงนี้ก็สามารถตั้งโต๊ะบาร์บีคิวก็ได้นะคะหรือว่าจะเอา ที่อาบแดดอะไรนะคะ มาเนาะนั่งนอนตรงนี้ได้เลยนะคะ This area you can make like a barbecue grill. Also you can have a sun bath right here as well นะคะ เราก็เห็นนะคะคุณภาพของบ้านก็คุณภาพดีเลยนะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซนของ ห้องรับแขกนะคะ This is the living area. As I told you, you can get everything. When you made a decision to buy this house, you will get all the furniture and everything included นะคะ ได้ prop ได้อะไรครบทุกอย่างเลย นะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็ยังมีความโล่งโปร่งสบายอยู่ As you can see, like the house have a high ceiling, so you can feel comfortable all the time นะคะ แล้วก็นี้เป็นโซนรับประทานอาหาร This is the dining area. And the kitchen ครัวนะคะ ครัวในบ้าน อย่างที่เรียนแจ้งไปว่าโซนด้านนอกนะคะ ตรงที่เป็นที่จอดรถเนี่ยเราสามารถต่อเติมไปอีกหนึ่งห้องนอนได้ You can make another bedroom in the parking area นะจ๊ะ ทุกอย่างถูกจัดไว้เป็นสัดส่วนนะคะ มีเตาอบให้ด้วยนะคะ They have a oven for you. ออกไปทางด้านนอกนะคะ ก็สามารถทำครัวไทย หรือต่อเติมเป็นส่วนของห้องแม่บ้านได้ Outside you can make a Thai kitchen and also you can make a maid room as well if you want to. โซน ของรับประทานอาหารนะคะ เราก็สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ You can see the pool from the dining area บ้านตัวอย่างหรือเปล่าคะ ก็บ้านหลังนี้ขายด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นบ้านตัวอย่างอย่างเดียว บ้านหลังนี้ขายแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ We are selling this house with the special promotion ได้ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนแรกก่อนนะคะ Bedroom number one อันนี้ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ได้ทุกอย่างตามนี้เลยนะคะ มี chandelier ด้วย นะคะ ได้ built-in ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในห้องนะคะ ผ้าม่าน โคมไฟ นะคะ มีขาตั้งทีวีไว้ให้แล้วด้วยนะคะ As I told you, you can get everything you see นะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาตอนท้ายนะคะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะคะ เอาให้ดูก่อน ให้ดูความสวยงามของบ้านก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำรับแขกแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ ซิงค์โถนะคะ สุขภัณฑ์ แล้วก็โซนอาบน้ำ This is the shower room ที่เดียชอบเลยนะคะ ก็คือเขาจะให้แสงสว่างเนี่ย ธรรมชาติมาจากหลังคาด้วย You see, I like this idea, like they let the sunlight come in from the ceiling, from the roof. It's beautiful, it's good, very smart. Because for me myself, I like the sun to come inside the house นะคะสำหรับเดียเนี่ย เดียชอบนะคะ บ้านที่มีแสงแดดแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามาในบ้าน เราก็เลยจะรู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายนะคะ ก็เลยชอบไอเดียตรงนั้นนะคะของบ้านที่เขาทำให้มันมีแสงนะคะ สามารถเข้ามาจากได้ตรงหลังคาแล้วเข้าไปในห้องน้ำนะคะ อันนี้ master bedroom อย่างที่เรียนแจ้งนะคะ ได้ทุกอย่างที่เห็นนะคะเลย ไม่ว่าจะเป็น built-in เป็นอะไรต่างๆ นะอันนี้เป็น master bedroom คุณก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำเลยนะคะ บ้านหลังนี้ขายนะคะ ตู้เสื้อผ้า เป็นบ้านใหม่นะคะ ยังไม่มีใครเอาเข้าอาศัยอยู่เลยนี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องอาบน้ำของทาง Master Bedroom เขานะคะ ก็จะทำคล้ายๆกันเห็นไหม จะมีแสงสว่างธรรมชาติมาจากหลังคานะคะ This is the bathroom of the master bedroom. มี shower มีอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะทาง ด้านมุมของห้องเนี่ยเขาก็จะทำเป็น หน้าต่างนะคะจริงๆแล้วไม่ได้ต่างหรอก ก็เดี๋ยวนะ อ๋อหน้าต่างเหมือนเป็นแสงสามารถเข้ามาได้นะคะอย่างที่เดียบอกว่าเดียชอบบ้านที่มันโล่งมันโปร่ง นะ เราก็เลยจะได้ดูว่า บ้านเนี่ยมันไม่อึดอัดห้องมันจะไม่อึดอัดนะคะ โอเค นะอย่างที่บอกคุณได้ทุกอย่างที่คุณเห็น นะคะ บ้านตกแต่งเรียบร้อยสวยงามพร้อมเข้าอยู่ค่ะขาดแค่เครื่องใช้ไฟฟ้านิดๆหน่อยๆนะคะก็เอามา เข้าอยู่ได้เลย นะถ้าใครสนใจนะคะโครงการของทางบ้านดุสิตนะคะก็สามารถติดต่อเดียได้มีบ้านนะคะหลายไซส์หลายขนาดนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะเป็นราคาของโควิดนะคะ If you guys are interested this type of house or like with this developer บ้านดุสิต you can contact me because their project is very big. They have like 6 villages around already and there are many type of the house that they are selling like right now นะคะมีบ้านมีหลายๆแบบหลายขนาดนะคะเดี๋ยวราคาบ้านนะคะเดี๋ยวจะโพสต์เอาไว้ ในโพสต์ให้ละกันนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมนะคะก็จะอัปเดตให้ฟังนะคะ ใช่อันนี้เป็นหมู่บ้านตรงซอยวัดยานค่ะถูกต้องเลยนะคะเป็นบ้านใหม่แล้วก็สวยมากๆนะคะแล้วโครงการก็ดูแลดีนะคะก็จะมีการเก็บ defect อะไรต่างๆนะคะก่อนส่งมอบบ้านด้วยนะคะ As I mentioned, this development they've been here around for a while already, and also before they give you the house, they will do double check for you all the defect. They will make the house like in the best condition for you and it's new and ready to move in นะคะก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะคะแนะนำติดต่อเดียมาได้อะมีเพื่อนยังมีเพื่อนเข้ามาดูกันเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวยังไงก็ ดูย้อนหลังก็ได้เดี๋ยวจะโชว์สระว่ายน้ำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะ บ้านหลังนี้ขายนะคะต้องบอกไว้ก่อน โอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ